ภูเมฆตะวันรีสอร์ทแล้ว
ถ่ายอีกครั้ง ขาลงทางชันหมอกหนาอันตรายมาก
ใครบอก
ใจไม่ถึงอย่าลงนะครับ เขาบอก
อืม
และอย่างหนึ่งคือถ้าไม่มั่นใจจอดอยู่บนดอยเถอะ
จริงๆรถไม่พร้อมอะไรเงี้ยรถไม่พร้อมคนไม่พร้อมจอดรอเลย
อืม นี่เราต้องอาศัย
ตรงนี้ยังยังเริ่มซาลงบ้างนิดหน่อยอย่างเงี้ยยังเห็นรถ
professional เออตรงนี้ยังแบบมีเหมือนมีต้นไม้บังปะหรือว่าอะไร เนาะ
เป็นบางช่วงเนาะหมอกมันเริ่มไหลลงมา
เฮียแม่งพอตกเปลี่ยนเกียร์แม่งโอ้โหมันลื่นปุ๊บลงไปเลย เฟี้ยว
ถนนเริ่มถนนเปียกอันเนี้ยเปียกชื้น
มันชื้นไง
อืม
จากเมฆหมอก
กลัวด้วยถนนลื่นอ่ะ
ฝนไม่ได้ตกนะอืม
อันนี้โอเคยังเห็นทางไกลอยู่ ยังพอไหวเมื่อกี้นี่ดิ
ดีขึ้น
อืม
โอ้ยแม่งใจใจดี
หมอก
โอ้เมื่อกี้หนาจัดเลย
ตุ๊บต่อมตุ๊บต่อม
เหมือนมันกำลังค่อยๆลงอ่ะดูดิคนที่เขามานอนนี่ก็ได้ feel เลยอะ
อืมตอนขึ้นไปตรงนี้ยังมีแดดอยู่เลยนะ
นี่ยังเห็นทุกอย่างอ่ะ
ใช่ตรงตอนตอนนี้คือ <laughs> หมอกล้วนๆมันมาจากไหน
ข้างทางเห็นทุกอย่างหมด แล้วมันจะไปไหน
หรือว่าเรารี
เรามาตามหาคำตอบกัน
เรา request มันมากไป มันเลยจัดหนักให้เรา
มันเป็นมันเป็นปกติของมันอยู่แล้วเปล่า
เออตรงนี้แค่ชั่ว
ถามมาตามหาหมอกหมอกมา
รู้สึกดี
<laughs> เริ่มเริ่มลงเริ่มลง
ตึมเลย
รู้สึกดีอะรู้สึกดีอะ
เมือง
โอเคตรงนี้วิ่งได้สบายหน่อย